สวัสดีค่ะ พบกับข่าวต้นชั่วโมง NBT 10 นาฬิกา การประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกของปี 2558 จะมีการติดตามการทำงานของแต่ละหน่วยงาน พร้อมทั้งหารือแนวทางช่วยเหลือฟื้นฟูพื้นที่ประสบอุทกภัยในภาคใต้ คุณปวีณาฟักทองรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ขอบคุณค่ะ นอกจากนี้นะเรื่องของการกระตุ้นการใช้ยางธรรมชาติ หรือว่ายางพาราในประเทศถือเป็นอีกหนึ่งประเด็น ที่การประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้จะต้องมีการหยิบยกขึ้นมาหารือค่ะ โดยเฉพาะข้อเสนอของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ ที่เสนอให้นำยางธรรมชาติ หรือว่ายางพารานะคะมาจัดทำเป็นพื้นลู่วิ่ง หรือว่าลานกีฬา เพื่อเป็นการขยายช่องทางการใช้ยางพาราแล้วก็ยกระดับให้เป็นไปตามระดับสากลด้วยค่ะ โดยวันนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรี ซึ่งถือว่าเป็นการประชุมนัดแรกของปี 2558 ค่ะ โดยก่อนการประชุมมีการคาดการณ์นะคะว่านายกรัฐมนตรีจะหารือและกำชับการทำงานของรัฐมนตรี โดยเฉพาะตามแผนงาน 5 ด้าน ที่นายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีได้แถลงผลงานไปเมื่อช่วงปีที่ผ่านมา รวมทั้งรับทราบผลการดำเนินนโยบายการมอบของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนด้วย นอกจากนี้ก็จะมีการหารือถึงการให้ความช่วยเหลือประชาชนฟื้นฟูพื้นที่ที่ได้รับปัญหาจากน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ โดยเฉพาะการเยียวยาความเสียหายที่พักอาศัยพื้นที่การเกษตร รวมถึงติดตามการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยหนาวในหลายจังหวัด คณะรัฐมนตรียังจะรับทราบผลการปฏิบัติงานของคณะกรรมาธิการและคณะอนุกรรมาธิการของสภาปฏิรูปแห่งชาติ รวมถึงรายงานสรุปกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ เดือนพฤศจิกายนถึง 4 ธันวาคม 2557 และรับทราบรายงานผลการดำเนินโครงการ สร้างความปลองดองสมานฉันท์หมู่บ้านรักษาศีล 5 และโครงการพัฒนาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาที่กระทรวงมหาดไทยไปศึกษาและดำเนินการเพื่อให้เกิดทางสาธารณะริมแม่น้ำใช้เป็นประโยชน์ในหลายๆด้าน ส่วนวาระการพิจารณาค่ะกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเสนอแนวทางปฏิรูปยางธรรมชาติเพื่อนำไปสู่การสร้างพื้นลู่ลานกีฬาพื้นอเนกประสงค์ซึ่งจากการตรวจสอบแล้วนะคะพบว่าเม็ดยางแดงที่ผลิตจากยางธรรมชาติได้มาตรฐานสากลนำมาทำลู่วิ่งทดแทนการใช้โพลียูเทนได้ นอกจากนี้จะมีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งเกี่ยวกับการบังคับคดีการบังคับคดีตามคำพิพากษาหรือคำสั่งและการอนุมัติร่างแผนแม่บทบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติระหว่างปี 2558 ถึง 2561 และแผนงานทันตสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุในปี 2558 ถึง 2560 ขณะที่กระทรวงการคลังเองค่ะจะมีการรายงานเป้าหมายนโยบายการเงินประจำปี 2558 ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะที่ประชุมยังจะมีการรับทราบการดำเนินการป้องกันอุบัติเหตุในช่วงของ7วันอันตรายซึ่งวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วก็เป็นการปิดศูนย์ไปแล้วค่ะเบื้องต้นอธิบดีปภ.ก็บอกนะคะว่าตัวเลขของปีนี้ความสูญเสียทั้งจำนวนผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตรวมทั้งครั้งที่เกิดอุบัติเหตุนั้นลดลงแต่ยังไม่เป็นที่น่าพอใจต้องสร้างความตระหนักรู้ต่อไปค่ะช่วงนี้เชิญกลับไปทางสถานีค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณปวีณาฟักทองนะคะไปกันต่อค่ะกับข่าวกีฬาบาร์เซโลนาทีมดังจากสเปนประกาศยกเลิกสัญญาณอันโตนี ซูบิซาเรตาผู้อำนวยการสโมสรอย่างเป็นทางการ บาร์เซโลนารองจ่าฝูงลาลิกาสเปนเปิดให้สื่อเข้าชมการฝึกซ้อมร้องประกาศยกเลิกสัญญาอันโดนี ซูบิซาเรตาผู้อำนวยการสโมสรอย่างเป็นทางการซึ่งซูบาเรตาถูกตำหนิสำหรับการเสริมทัพนักเตะของบาร์เซโลนาในช่วงก่อนเปิดฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งนับเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะเสริมทัพก่อนถูกฟีฟ่าแบนห้ามซื้อขายนักเตะนานจนถึงปี 2016 จากข้อหาละเมิดกฎการเซ็นสัญญานักเตะดาวรุ่งต่างชาติอายุต่ำกว่าเกณฑ์ตำนานผู้รักษาประตูของบาร์ซ่าวัย 53 ปีเข้ามาดูแลการซื้อขายนักเตะในตำแหน่งผู้อำนวยการสโมสรเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2010 ต่อจากซิกิเบริกิสไตน์ ที่ตอนนี้อยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นอกจากซูบิซาเรต้าแล้วยังมีคาเลสปูโยอดีตกองหลังกัปตันทีมที่ทำงานเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการได้ประกาศผ่าน Facebook ว่ายกเลิกสัญญาการทำงานกับบาร์เซโลนาเช่นกัน ไปต่อกันที่ข่าวแรลลี่นะคะ สำหรับ นาเซอร์อัลอัตกิติยาค่ะนักซิ่งชาวกาตาร์ยังครองตำแหน่งผู้นำเวลารวมขณะที่บาเรดาบอจากสเปนยึดอันดับหนึ่งประเภทจักรยานยนต์หลังจากจบวันที่2แรลลี่ดาก้า 2015 การแข่งขันแรลลี่ฮารุโหดรายการดาก้า 2015 ที่ประเทศอาร์เจนตินาใน stage ที่ 2 เส้นทางจากเมืองวิลล่าคาร์ลอสปาสถึงซานฮวนระยะทางรวม 518 กิโลเมตรนายเซอร์อัลอัตติยาแชมป์ปี 2011 ทีมมินิถูกปรับเวลา 2 นาทีข้อหาใช้ความเร็วเกินกำหนดในช่วงอันตรายแต่ยังทำเวลารวม 5 ชั่วโมง 4 นาที 50 วินาทีครองผู้นำต่อสรุปตารางเวลารวมประเภทรถยนต์อันดับหนึ่งนาเซอร์อัลอัตติยาเจ้าของแชมป์2 stage แรก 6 ชั่วโมง 19 นาที 40 วินาทีเร็วกว่าจีเนียเดอวิลเลียสนักซิ่งชาวแอฟริกา 7 นาที 42 วินาทีและเบิร์นฮาร์ดเทนบรินเก้จากเนเธอร์แลนด์ 9 นาที 42 วินาที ประเภทจักรยานยนต์ตำแหน่งแชมป์ stage นี้ตกเป็นของบาเรดาบอร์ดจากสเปนทำเวลาเร็วสุด 5 ชั่วโมง 46 นาที 6 วินาทีนำเปาโลกอนซันเวสอันดับ 2 จากโปรตุเกส 6 นาที 13 วินาที ที่ 3 เป็นรูเบนฟาเรียจากสเปนเช่นกัน ขณะที่แซมซันเดอร์แลนด์ผู้ชนะ stage แรกหลงทางและไม่ติดอันดับ 50 อันดับแรก สรุปตารางเวลารวมจักรยานยนต์ อันดับ 1 บาเรดาบอร์ดนักบิดทีมฮอนด้า 7 ชั่วโมง 6 นาที 44 วินาที ทิ้งห่างอันดับ 2 เปาโลกอนซันเวสเพื่อนร่วมสังกัด 4 นาที 37 วินาที และอันดับ 3 รูเบนฟาเรีย จากทีม KTM ตามอยู่ 10 นาที 37 วินาที พบกับข่าวต้นชั่วโมงได้ใหม่ 11 นาฬิกา สวัสดีค่ะ
เมืองไทยเราเป็นเมืองที่สงบ ใครๆก็อยากมาอยู่ วิงวอนถึงประชาชน ไม่ให้แตกแยกระลึกถึงชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ แล้วก็แผ่นดินของเราเนี่ยครับมีความสมัครสมานสามัคคีซึ่งกันและกัน
เมื่อถนนทุกสาย ทุกพื้นที่ ทุกความตั้งใจ ร่วมสร้างความสุข ความปรองดอง สมานฉันท์ เพื่อร่วมกันสร้างชาติไทยให้ร่มเย็น ความสุขสร้างได้ด้วยคนไทยทุกคน